ก่อนฟังคำทำนายขอให้ท่าน ตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ซึ่งขอให้อำนาจบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านนั้นอยากรู้ หรือชี้แนะหนทางแก้ไขปัญหาที่ประสบอยู่ เพื่อให้ได้รับคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ในอนาคต ดังนั้นการตั้งสมาธิ ประกอบกับแรงศรัทธาที่แน่วแน่มั่นคง โดยนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนั้นเคารพนับถือด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ให้คำพยากรณ์ที่ถูกต้องแม่นยำอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่ง การดูไพ่ชุดนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะได้ผ่านพิธีการ บวงสรวงต่อเทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ ประกอบกับมีการอัญเชิญดวงจิต ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาครูบาอาจารย์ มาดูแลรักษาและทำหน้าที่ในการทำนายทายทัก เพื่อให้คำทำนายมีความแม่นยำและถูกต้อง สมบูรณ์สูงสุด ดังนั้นขอให้ ท่านที่รับฟัง คำทำนายนี้ ให้ความสำคัญ กับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดิน ครูบาอาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือและศรัทธาเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านการงานการเงินความรัก ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มั่งคั่งมั่งมี ของผู้รับคำทำนายตลอดไป สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์มาดูการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความรักที่มั่นคงความหนักแน่น และยืนยาวสมหวัง การมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือ จะช่วยส่งเสริมให้ท่านมีรากฐานที่มั่นคงเป็นปึกแผ่นในทุกๆด้าน ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักมีบุคลิกที่สง่างามสวยหล่อไม่ถือตัว รักความสวยงามเป็นชีวิตจิตใจ รักความสนุกสนานร่าเริง ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านจะได้งานที่สบาย มีความสุขทั้งกายและใจ ทั้งยังเป็นงานที่มีความมั่นคงอีกด้วย หากมีเพื่อนท่านจะได้เพื่อนที่ ไม่ดีชอบเที่ยวเตร่ชอบเข้าสังคม ถ้ามีการเจรจาติดต่อ มักจะประสบความสำเร็จได้ด้วยดี ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านจะได้รับลาภผลเป็นเงินทองและอสังหาริมทรัพย์จำนวนมากมาย ร่ำรวยเป็นเศรษฐี ท่านจะมีผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังและมีความมั่นคงที่ดี ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะมีครอบครัวหุ้นส่วนและคนรักที่มีความรักใคร่กลมเกลียวสามัคคีกันดี มีความสุขเข้าอกเข้าใจต่อกัน ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร พ่อแม่ญาติพี่น้องและครอบครัวของท่าน จะมั่งมีไปด้วยทรัพย์สินเงินตราที่ดินเรือกสวนไร่นาเป็นจำนวนมากมาย ท่านจะมีบ้านเรือนที่ใหญ่โตมีความสุข ถ้าต้องการมีบุตร ท่านจะได้บุตรที่ดี ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านกำลังศึกษา อยู่จะมีการเดินทางเกิดขึ้น โดยการเดินทางนั้นจะเป็นการเดินทางระยะไกล และท่านจะได้รับความสุขและมีความสำเร็จอย่างแน่นอน ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะมีโชคลาภครั้งใหญ่และมีความมั่นคง เช่น โชคลาภที่เกี่ยวกับที่ดิน อาจได้รับเงินค่านายหน้าจากการค้าที่ดินเป็นต้น ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ให้ท่านระวังเกี่ยวกับท่านจะพบกับอุปสรรคหรือความขัดแย้งที่เกิดขึ้น โดยมักจะเกิดขึ้นจากข้อพิพาทในเรื่องที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ และอาจมีความเสียหายทางด้านการเงินเกิดขึ้น ซึ่งมีความเกี่ยวพันกันกับที่ดิน พืช สวน ไร่นา หรืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆ สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร มาอ่านการดูไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ บ่งบอกถึงความหนักแน่น ความเป็นปึกแผ่น ความน่าเชื่อถือ พลังของท่านจะช่วยเสริมคำพูดคำจา ให้หนักแน่นเสมือนภูผา หนักแน่นดังขุนเขาที่เชื่อถือเชื่อถือได้ ไพ่บ่งบอกลักษณะนิสัย ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้สามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์และเหตุการณ์ที่เผชิญอยู่ได้ดี ท่านเป็นคนที่มีความหนักแน่น พูดจามีหลักการ มีความมั่นคง อยู่กับร่องกับรอย ไพ่บอกด้านการงาน ท่านจะได้พบกับเพื่อนสนิทที่คบหากันมานาน มีการเจรจาติดต่อที่แน่นอน ท่านจะได้งานที่เกิดขึ้นจากการติดต่อมาก่อนหน้านี้ และท่านจะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนสนิทอย่างไม่คาดคิด ไพ่บ่งบอกด้านการเงิน ท่านจะได้รับเงินจากการติดต่อเจรจาเป็นเงินก้อนโต เช่น เงินที่ได้จากการเป็นนายหน้าค้าขายที่ดิน หรือเป็นนายหน้าในการค้าขายอื่นๆ ไพ่บ่งบอกความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้รับ การติดต่อจากเพศตรงข้าม หรือได้พบกับเพศตรงข้าม หรือคู่ครอง หุ้นส่วน ที่อยู่ กันด้วยแล้วมีความเกื้อกูล และมีความมั่นคง ถาวรต่อกัน ไพ่บ่งบอกด้านบุตรและบริวาร พ่อแม่ญาติพี่น้องหรือครอบครัวของท่าน มีความรักสามัคคีต่อกัน มั่งมีสีสุขไปด้วยบ้านที่ดินยานพาหนะ ที่มีความใหญ่โตโออาหรูหรา ท่านจะมีความสุขใจ หากได้เดินทางท่องเที่ยว ท่านจะรับความสนุกสนาน ถ้าต้องการมีบุตร ท่านจะได้บุตรที่ช่างพูดช่างเจรจา ไพ่บอกด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านมีการ ท่านจะมีการเดินทางไกลในช่วงระยะเวลานี้ ไพ่บ่งบอกด้านโชคลาภ ท่านจะพบกับความสำเร็จที่ยั่งยืนมั่นคง ความสำเร็จกับโชค จะได้มาจากการติดต่อและการดำเนินการด้วย ตัวคุณเอง ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้สิ่งที่ควรระวัง ท่านอาจจะพบกับปัญหาและอุปสรรค มีความขัดแย้งเกิดขึ้นจากการพูดการจา หรืออาจจะหมายถึงการมี เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดซึ่งจะเกิดความสูญเสียที่เกิดขึ้น และเป็นความเสียหายที่กินระยะเวลายาวนาน สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ สำหรับท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของท่าน มีความหนักแน่นมั่นคง มีความอุดมสมบูรณ์ที่ดี มีที่ดินและยานพาหนะต่างๆ อ่านไพ่ใบนี้ความหมายด้านลักษณะนิสัย ท่าน มีความเข้มแข็งทั้งภายนอกและภายใน มีความหนักแน่นทางด้านจิตใจ แต่มีนิสัยที่อ่อนโยน อ่อนหวาน ความหมายของ ด้านการงานต่างๆ เมื่อได้ไพ่ใบนี้ ท่านจะมีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งที่แน่นอน แต่ต้องใช้กลยุทธ์และความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆ ในการพลิกแพลงสถานการณ์ในการทำงานอยู่เสมอๆ จึงจะทำให้ท่าน สามารถทำงานได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี และได้รับเกียรติยศชื่อเสียง ความหมายทางด้านการเงินสำหรับไพ่ใบนี้ ท่านจะมีฐานะทางการเงินที่มั่นคง สภาวะทางการเงินของท่าน มีสภาวะที่ดีรุ่งเรืองขึ้น และอาจได้มาจากความนิยมชมชอบในตัวของท่านเอง ของคนในเพื่อนร่วมงานหรือชุมชน หรือเพื่อนฝูงที่คอยให้การสนับสนุนท่านอยู่เสมอ ในด้านของความรักและเพศตรงข้าม ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงเกณฑ์ที่ท่านจะพบกับสภาวะทางการเงินที่ผันผวนไม่แน่นอนได้ ทำให้ชีวิตต้องลำบาก ส่งผลให้เกิดความยุ่งยากในการดำเนินชีวิตครอบครัวได้ ความหมายทางด้านบุตรและบริวาร ท่านที่คาดหวังว่าอยากมีบุตร จะได้บุตรเป็นหญิงที่มีผิวคล้ำ ไพ่นี้แสดงความหมายด้านสุขภาพและการเดินทาง ด้านสุขภาพร่างกายของท่านในช่วงนี้ไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่ รวมถึงท่านยังมีเกณฑ์ได้รับอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากยานพาหนะอีกด้วย ดังนั้นท่านจะมีโอกาสเดินทางไกลด้วยรถยนต์ ทางด้านโชคลาภท่านจะได้รับโชคลาภเป็นรถยนต์หรือยานพาหนะที่เกี่ยวข้องกับพืชสวนและไร่นาที่ดินต่างๆ สิ่งที่ท่านควรระวังเมื่อได้ไพ่ใบนี้ ท่านอาจต้องสูญเสียเงินทองในเรื่องของการซ่อมรถ หรือยานพาหนะต่างๆ หรือหากมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย หรือเปลี่ยนรถยนต์หรือยานพาหนะ อาจเกิดปัญหาตามมาอย่างคาดไม่ถึงสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัส เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ไพ่ใบนี้แสดงถึง คนมักมากในเรื่องความรัก มากชู้หลายใจ ซึ่งท่านที่ได้ไพ่นี้จะช่วยส่งเสริมให้การทำการใดๆได้พลิ้วไหวคล่องตัว แต่ในขณะเดียวกันอาจไม่มีความมั่นคงเงินทองรั่วไหลได้ง่าย ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย มักมีบุคลิกที่ดีสวยหล่อปากหวาน พูดจาไพเราะ เข้ากับคนอื่นได้ง่าย ไพ่แสดงด้านการงาน หากท่านได้ทำงานใกล้ๆแม่น้ำมักจะไม่ค่อยมีความมั่นคงเท่าใดนัก การงานถือว่าดีพอใช้ ไม่มีเพื่อนแท้มีแต่เพื่อนกิน การติดต่อเจรจาไม่ค่อยได้สำเร็จผลเท่าที่ควร ไพ่แสดงด้านการเงิน เกณฑ์การเงินของท่านอยู่ในระดับปานกลาง มีรายได้และรายจ่ายพอๆกัน จึงมักเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ การเงินมีความรั่วไหลง่าย ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วน คนรัก ที่ไม่ค่อยมีความลงรอยกันเท่าใดนัก หากมีครอบครัวมักจะไม่ค่อยมีความสุข ไพ่แสดงถึงด้านบุตรและบริวาร ญาติพี่น้องของท่านไม่ค่อยลงรอยกัน บ้านเรือนที่พักอาศัยไม่ค่อยดีเท่าใดนัก หากมีลูกจะได้ลูกที่ดื้อดึง ไม่ค่อยเอาถ่าน ชอบเที่ยวเตร่และสำมะเลเทเมา ทำตัวเหลวไหล ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ในระยะเวลานี้ หากท่านตั้งความคาดหวังในเรื่องของการศึกษาและการเดินทางมักจะไม่ได้รับความสำเร็จดังหวังเท่าที่ควร ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านไม่มีโชคลาภในช่วงนี้ และไม่ควรเสี่ยงโชคใดๆ และมักจะได้ไม่คุ้มเสีย ดังนั้นสิ่งที่ควรระวังท่านจะพบกับอุปสรรคและความเดือดเนื้อร้อนใจ ซึ่งเกิดขึ้นจากความเชื่อใจง่าย หูเบา ความดื้อรั้น ไม่เชื่อฟังใครของท่านเอง และท่านจะขาดคนคอยอุปถัมภ์และช่วยเหลือ สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ แสดงถึงสิ่งที่พัดพาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามา แต่เป็นเพียงชั่วครั้งชั่วคราว ไม่มีความมั่นคงแน่นอนเสมอไป ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนที่มีอารมณ์เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเสมอ แต่ก็ยังคงความยุติธรรมอยู่บ้าง ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านจะพบกับอุปสรรคในการเจรจาต่อรองในระยะแรก อาจจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าใดนัก ต้องอาศัยจังหวะในการพูดและความดีงาม ความซื่อสัตย์ จึงจะช่วยให้ท่านผ่านทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีและราบรื่น ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านจะได้รับลาภผล เป็นเงินที่ได้มาจากความเที่ยงตรง ความซื่อสัตย์ ซึ่งเป็นเงินก้อนโตที่มีความมั่นคง ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนคู่ครองและเพศตรงข้ามที่ไม่ค่อยมีความซื่อสัตย์ และมักเห็นแก่ตัวได้ ไพ่แสดงด้านบริวารและบุตร พ่อแม่ญาติพี่น้องของท่านไม่มีความสามัคคีกันเท่าใด ไม่ค่อยให้ความช่วยเหลือกัน มักจะมีแต่เรื่องแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นต่อกันเสมอ ทั้งในเรื่องทรัพย์สินต่างๆ เช่น บ้านที่ดิน ยานพาหนะ จึงทำให้ท่านมักไม่ได้รับความสุขเท่าใดนัก ครอบครัวขาดความอบอุ่น หากมีการริเริ่มสิ่งใดๆใหม่ๆ มักจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นเป็นครั้งคราว ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงด้านสุขภาพและการเดินทาง หากมีการศึกษาการเดินทางไกลเกิดขึ้นจะไม่ประสบความสำเร็จ ด้านสุขภาพร่างกายอาจมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยได้ มักมีแนวโน้มในทิศทางที่ไม่ค่อยดีนัก ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านไม่มีโชคลาภใดๆ สิ่งใดๆที่มุ่งหวัง มักผันผวนและไม่แน่นอน ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ท่านมีเกณฑ์ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลง อาจมีการโยกย้าย และมีความเสียหายต่างๆ มักเป็นไปในทิศทางที่ไม่ค่อยดี จะมีปัญหาที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นจากน้ำมือผู้ใหญ่ที่ชั่วช้า และคอยชักใยอยู่เบื้องหลัง สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญเลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ บ่งบอกถึงความคล่องแคล่วว่องไวที่เสมือนสายลม ที่ช่วยหนุนนำสิ่งดีๆ แต่ลมแรงที่มากเกินไปอาจทำให้เกิดความผันผวนต่างๆขึ้นได้ ไพ่บอกความหมายด้านลักษณะนิสัย ท่านมีความฉลาดกระฉับกระเฉงคล่องแคล่ว ชอบด่วนตัดสินใจ พูดไม่คิดจนเป็นปัญหาบ่อยครั้ง แต่ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นจะสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยความว่องไวและปราดเปรียว ไพ่บอกด้านการงาน ท่านมีเกณฑ์ของความผันผวนด้านการงานที่เกิดขึ้น งานที่ตั้งความหวังไว้อาจถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน มีเกณฑ์ได้รับความเสียหาย ในเอกสารสัญญาต่างๆที่ไม่สมบูรณ์ และเกิดจากความเสียเปรียบ การติดต่อสื่อสารไม่มีความแน่นอน อาจมีความผิดพลาด มีความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้น และอาจผิดนัดกับเพื่อนคู่ค้าต่างๆได้ ไพ่บอกด้านการเงิน เกณฑ์การเงินของท่านมีการหมุนเวียนและมีการผันผวนอย่างรวดเร็ว ให้ระวังอาจได้รับเช็คเด้ง ท่านมีเรื่องหนี้สินที่ต้องเสียเงินเพื่อชำระผัดผ่อนทั้งบ้าน ที่ดิน และยานพาหนะ บ้านที่พัก มักอยู่ในทำเลที่ตั้งไม่ค่อยมีความปลอดภัยเท่าใดนัก ไพ่บอกด้านความรักและเพศตรงข้าม ให้ท่านระวัง ท่านจะพบกับหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้าม ที่มีการพูดจาไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอย ชอบโป้ปดมดเท็จ เชื่อถือไม่ได้เลย ไพ่บอกด้านบุตรและบริวาร พ่อแม่ญาติพี่น้องในครอบครัวของท่าน ไม่ค่อยมีความรักสามัคคีกันเท่าใดนัก มักมีความสุขชั่วครั้งชั่วคราวไม่ยั่งยืน หากมีบุตร มักจะได้บุตรที่ไม่ค่อยเชื่อฟังคำสั่งสอน หากต้องริเริ่มการใดๆมักจะมีความเสี่ยงสูง จึงไม่ควรลงทุนในช่วงระยะเวลานี้ ไพ่บอกด้านสุขภาพและการเดินทาง ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านอาจมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลอย่างกระทันหัน ไพ่บอกด้านโชคลาภ ในช่วงนี้ท่านจะรับความสำเร็จเพียงครึ่งเดียว ท่านจะอับโชค ไม่สำเร็จสมหวังดังใจที่ต้องการได้ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวังเมื่อได้ไพ่ใบนี้ ให้ท่านระวังพฤติกรรมการพูดที่ไม่ค่อยคิดของท่านเข้าไว้ เพราะจะทำให้เกิดอุปสรรคหรือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นได้ ควรตรวจสอบเอกสารสัญญาต่างๆที่เสียเปรียบ และมีความละเอียดรอบคอบในการตรวจเอกสารต่างๆให้ดี และท่านจะมีเกณฑ์อาจถูกดำเนินคดีฟ้องร้องกันได้ การเจรจามีความผิดพลาด ทำอะไรก็ไม่สำเร็จดังใจในช่วงนี้ สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ขอเรียนเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ การพิจารณาการเฝ้ารอเวลาความสำเร็จที่มีความล่าช้า ทำให้คิดตรึกตรองอย่างละเอียด หนักแน่นและมั่นคงได้มากขึ้น ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย มักเป็นคนที่มีความละเอียดถี่ถ้วน จะทำอะไรก็จะคิดแล้วคิดอีก จนแน่ใจว่าดีจึงลงมือทำ เรียกได้ว่า ช้าไม่ว่าขอให้ชัวร์และหนักแน่น ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านจะได้ทำงานที่มีความเกี่ยวข้องกับการก่อสร้าง หรืองานโครงสร้างใหญ่ๆ เช่น สวน ไร่นา ที่ดิน การงานมีความเจริญก้าวหน้าดี จะได้กลับมาพบปะคบหากับเพื่อนๆเก่าที่มีความสนิทสนมกัน ส่วนการติดต่อเจรจาในเรื่องที่ดิน จะได้รับความสำเร็จและเป็นผลดีกับตัวท่านเอง ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านมีการเงินที่มั่นคง มีเงินเป็นจำนวนมาก มักไม่ค่อยได้ใช้จ่าย ซึ่งเกิดจากความตระหนี่ขี้เหนียวของท่านเอง ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านมักจะมีความทุกข์ในชีวิตครอบครัว อาจมีการเลิกลา หย่าร้าง และพลัดพรากจากกัน ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านมีทรัพย์สินมรดกที่ดินมากมาย พ่อแม่ญาติพี่น้องมีอายุยืนยาว ท่านจะมีผู้สูงอายุคอยให้คำแนะนำ และให้คำปรึกษาที่ดี แต่ท่านจะทุกข์ในเรื่องของลูกมาก และไม่มีความสุข ไพ่แสดงความหมายด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านไม่มีโชคลาภในการเดินทางใดๆในช่วงนี้ ต้องขยันใฝ่เรียนรู้จึงจะทำการใดๆได้สำเร็จผล ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ความสำเร็จของท่านจะเกิดขึ้นได้จากความขยันหมั่นเพียร หากไม่ลงมือทำก็จะไม่ประสบผลสำเร็จ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ท่านจะพบกับศัตรูที่กินแหนงแคลงใจกันมาเป็นระยะเวลายาวนาน และยังหาข้อตกลงกันไม่ได้เสียที และเขาจะสร้างความวุ่นวายในชีวิตท่าน ช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังความเสียหาย การหมดอายุขัยซึ่งจะเกิดขึ้นได้และกินเวลายาวนานอีกด้วย ก่อนฟังคำทำนายขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ซึ่งขอให้อำนาจบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านนั้นอยากรู้ หรือชี้แนะหนทางแก้ไขปัญหาที่ประสบอยู่ เพื่อให้ได้รับคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ในอนาคต ดังนั้นการตั้งสมาธิประกอบกับแรงศรัทธาที่แน่วแน่มั่นคง โดยนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนั้นเคารพนับถือด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ให้คำพยากรณ์ที่ถูกต้องแม่นยำอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่งการดูไพ่ชุดนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะได้ผ่านพิธีการบวงสรวงต่อเทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ ประกอบกับมีการอัญเชิญดวงจิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาครูบาอาจารย์ มาดูแลรักษาและทำหน้าที่ในการทำนายทายทัก เพื่อให้คำทำนายมีความแม่นยำและถูกต้อง สมบูรณ์สูงสุด ดังนั้นขอให้ ท่านที่รับฟัง คำทำนายนี้ ให้ความสำคัญ กับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดิน ครูบาอาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือและศรัทธาเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านการงานการเงินความรัก ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มั่งคั่งมั่งมี ของผู้รับคำทำนายตลอดไป